เฮ้ย พูดมาเลยทำไมถึงฆ่าซวงซี หลังจากเชี่ยนหยงตายเจ้าก็ดูแปลกๆไปเลย ฮะ นี่เจ้าออกจากตำหนักฮองเฮามีอะไรปิดบังข้าเหรอ
ฮ่องเต้ใกล้สิ้นพระชน ในวังต้องมีความเปลี่ยนแปลง ทุกคนต้องปูทางเอาไว้ สาสุนไม่ต้องถาม ถ้าอยู่กับข้ารับรองว่าเจ้าจะปลอดภัย
นี่เจ้าพูดอะไรอ่ะ
นกหาต้นไม้ใหญ่ทำรัง ฮองเฮาเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาได้
เจ้าจะหักหลังซีไทเฮาเหรอ
ตอนซีไทเฮาเข้าตาจนก็หักหลังเต๋อไห่
มันไม่เหมือนกันน่ะ
ไม่เหมือนยังไงเหรอ ซีไทเฮาเอาตัวไม่รอดแล้ว แต่เรารู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดคนเราไหวตามลมเป็นธรรมดา
แล้วทรงสีล่ะจะอธิบายเรื่องทรงสียังไง
ซวงสีนะไม่ตายตงไทเฮากับฮองเฮาไม่เชื่อใจข้า อีกทั้งซวงสีสมควรตาย สารซุนเจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอ ทำดีนะไม่ได้ดี ตราบจนวันตายอย่าเมตตาใคร ข้าจะถามเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เจ้าจะอยู่ฝ่ายข้าไหม
เจ้าเปลี่ยนไป ไม่ต้องพูดไร้สาระไร้เหตุผลกับข้า เฮ้ย
สาซุน สาซุน
เฮ้ยปล่อย
เจ้าจะทำอะไรฮะ
ข้าจะไปทูลซีไทเฮา
เฮ้ยเจ้าจะบ้าหรือเปล่า
เจ้าซีบ้า
อย่าบังคับข้านะ
เฮ้ย
ทหารจับตัวไว้
ครับเฮ้ยหลีกไปไม่ได้ไม่ได้ปล่อยข้า
อยู่เฉย
ปล่อย
เผยสาซุนก่อความวุ่นวายคุมตัวไป แล้วขังไว้ที่กองพิธีการ
ครับ แม้แต่พี่น้องเจ้าก็ไม่ปล่อยไร้สำนึกเหลือเกิน เก่งจริงฆ่าข้าเลยข้าจะบอกให้ข้าเผินซานซุนเป็นหงไฟอมตะถูกไฟเผาผลาญก็ไม่มีวันตาย